สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and View
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคนเช่นเคย
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมูนะครับ หนังเรื่องนี้ตอนแรกจะบอกว่าอยากจะพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ
อืม
แต่พอดีเช็คผิดเข้าใจว่ามันจะเข้าปีที่แล้ว
เพราะว่า อ๋อ
หลังจากมีข่าวออกมา แต่กลับกลายเป็นว่าเนี่ยมันจะมาเข้าในเดือนกรกฎาเนี้ยแหละ 2023
คือบางเรื่องเขาก็บิวนานบิวนานเรียกว่าโปรโมทกันแบบข้ามปี
บิว ใช่ มันเป็นเรื่องที่ คนติดตามกันอยู่แล้วแหละ เป็นหนึ่งในผู้กำกับที่มีแฟนคลับโดยตรง ซึ่งก็คือคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ
และนั่นก็คือเรื่อง Oppenheimer
ครับผม
ก็ถ้าเกิดใครฟังชื่อก็รู้สึกแบบอะไรวะโห Oppenheimer แบบโอ้โหชื่อนี้ฟังยากจำยากแล้วก็เขียนก็น่าจะยาก
แต่ว่าถ้าคนที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ หรือสงครามโลกครั้งที่2นิวเคลียร์
อ่า
atomic bomb ต้องคุ้นเคยกับชื่อนี้อย่างแน่นอน
นั่นก็คือมาจากเจโรเบิร์ต Oppenheimer
เป็นชื่อของบุคคล
ที่คิดค้นระเบิด ที่เขาเรียกว่า Atomic Bomb
ครับผม
เอาจริงๆตอนเด็กๆอ่ะพี่รู้จัก Atomic Bomb จากไหนรู้ไหม
ไอน์สไตน์ใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> จากมวยปั้ม
อ๋อเจ้าหนูอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่จากมวยปั้ม
ไม่ใช่ด้วย นักมวยปั้ม
<laughs> เขาจะมีท่า Atomic Bomb อยู่
อ๋อ
ยกแล้วก็เนี่ยแล้วก็ลงมาอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจว่าเหมือนเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นว่าเขาชื่อสึนามิอย่างเงี้ยคือมันเป็นชื่อนะแล้วประเทศที่ไม่ได้รับผลกระทบหรือเด็กรุ่นหลังเนี่ยก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องสนุกสนาน
อ๋อ อ่า อืม อ่า เออ
แต่จริงๆนะเรื่องที่ไปที่มาเนี่ยไม่ได้สนุกสนานแล้วก็จริงๆแล้วมาพร้อมโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของโลกด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่า Oppenheimer คือบุคคลที่คิดค้นเรื่องเกี่ยวกับปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซึ่งเอามาปรับใช้กับระเบิดในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม ตอนแรกเนี่ยไอ้ตัวของเรื่องไอ้ตัวระเบิดปรมาณูเนี่ยตอนเด็กๆจะเข้าใจว่า เป็นไอน์สไตน์ แต่พอมาอ่านแต่ก็ตอนอ่านตอนเด็กเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไอน์สไตน์ก็เข้าใจว่าไอน์สไตน์เป็นคนต่อต้านแต่ว่าเขาเป็นเพียงแค่คนคิด
อือฮึ
สูตรเนาะที่โด่งดังเรื่องของทฤษฎีสัมพัทธภาพที่ไอน์สไตน์คิดค้นก็เท่ากับ
อ่า
E เท่ากับ mc กำลังสอง
อือฮึ
แต่ว่าตัว key man จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนคิดระเบิดปรมาณูที่เป็นคน ฝั่งอเมริกาเคลมว่าเขาหยุดสงครามโลกครั้งที่2โดยการเลือกใช้ระเบิดปรมาณู
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเรื่องนี้มันน่าสนใจที่ว่าหลายคนเนี่ยโอเคเราเข้าใจแหละเรามองฮิตเลอร์เนี่ยเราก็มองว่าเป็นภาพลักษณ์ของเหมือนปีศาจนะ
ครับ
ที่มีการสังหารหมู่อะไรเงี้ยแต่ในมุมมองของ คนที่สังหารเยอะกว่านั้นล่ะ
อืม
เพราะว่า Oppenheimer เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยตัวเขาเป็นคนที่ควบคุมแลบที่ชื่อว่า Los Alamos เป็นแลบที่อยู่ในอเมริกานั่นแหละ ส่วนตัว Oppenheimer เนี่ยถ้าใครฟังแล้วแบบเอ้ยไอชื่อนี้มันดูแล้วก็ไม่ใช่คนอเมริกันเพราะว่าเขาเป็นคนเยอรมัน
ต้องบอกว่าพ่อเขาเป็นคนเยอรมัน ก็นามสกุล Oppenheimer แล้วก็อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
นั่นแหละแล้วก็พอ Oppenheimer คือมาอยู่ที่นี่ก็อย่างที่บอกว่าได้เป็น หัวหน้าแลบใช่ไหมแล้วตอนนั้นน่ะมันเกิดเรื่องของสงครามเพราะว่า ฮิตเลอร์เนี่ยได้ทำการอัตวิบากกรรมไปหลังจากที่เยอรมันก็คือ
อืม
ถอยสงครามแบบ
ก็คือแพ้ไปแล้วเพราะว่า
เหมือนแพ้นั่นแหละ
ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาก็มันค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะแต่ทางฝั่งญี่ปุ่นเองยังไม่ได้ยอมแพ้
ใช่ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นยังไม่ยอม ทาง Oppenheimer ถูกดึงเข้ามา แล้วก็มาในโปรเจกต์พิเศษที่ชื่อว่า Manhattan Project ในปี 1943เสร็จแล้ว
อืม
ตัวระเบิดที่ในหนังที่คิดกันในเรื่อง Atomic Bomb เนี่ย
อืม
ก็พัฒนากันแล้วก็ใช้ในทั้งฮิโรชิมาแล้วก็
นางาซากิ
นางาซากิ ตัว Oppenheimer มันมีประโยคนึงที่น่าตกใจนะเขาพูดออกมาเลยว่า now I am become dead and destroyer of the world
อืม
คือตอนนี้เขาเป็นเจ้าแห่งความตายแล้วก็เป็นผู้ทำลายล้างโลก
อืม
ไปแล้ว
เป็นความสูญเสียที่ยิ่งยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่า
อือฮึ
ในฮิโรชิมาเนี่ยทหารตายไปมากกว่า 20,000 คน แล้วยังมีพลเรือนที่เขาคาดว่าอย่างน้อยๆเนี่ย70,000ถึง146,000 แล้วถ้าตีตัวเลขกันไว้เนี่ย รวมกับนางาซากิ เรียกว่าตีไปกลมๆก็ได้250,000
อือฮึ
ภายในเวลาแค่ ไม่กี่วันลง2ครั้งเรียกว่า2วันแล้วกันแล้วก็มันยังมีผลกระทบที่ตามมาคนที่แบบเกิดจาก บางคนไม่ได้ตายทันทีต้องทนทุกข์ทรมานกับกัมมันตภาพรังสีอีก
อืมอืม ใช่มีเด็กที่เกิดจากการ โดนกัมมันตรังสีแล้วก็ deform ก็คือผิดรูปผิดร่าง แล้วก็มีผลกระทบจากการเป็นมะเร็งแล้วก็เด็กที่เกิดจากการเขาเรียกว่าอดอยากเพราะว่าเนื่องจากมันกินไปวงกว้างนะ
อืม
การฟื้นฟูหรือการหาแบบพวกอะไรที่ไม่ปนเปื้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ตามมา
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า เขาต้องเขียนอย่างระมัดระวังในการตีความถูกไหมเพราะว่าอย่างการหยุดเขาจะพูดว่าเหมือนจะเป็นฮีโร่ในการหยุดสงครามแต่ก็อเมริกากลับสร้างหายนะครั้งใหญ่ให้กับโลกถูกไหมเพราะว่าหลังจากนั้นไม่มีการยิงนิวเคลียร์อีกเลยนะ
อืม ครับ
ไม่มีการยิง atomic bomb อีกเลยมีเพียงแค่2ลูกเท่านั้นแหละ ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แล้วก็โอเคสงครามก็ยุติกันไป ตัวโนแลนเลยก็เลยเขียนมุมมองของ Oppenheimer เนี่ยออกเป็น2มุมก็คือมุมที่โลกมองมาและมุมที่ Oppenheimer เนี่ย ได้ค้นพบหรือได้ประจักษ์ต่อตัวเขาเองเขาเรียกว่ามีการตัดมาใช้ภาพขาวดำแล้วก็ภาพสี
อืม
ในฟิล์ม IMAX อ่ะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่า Oppenheimer เนี่ยตัวโนแลนเขาเขียนในมุมมองที่เขาเรียกว่าเขาเขียนแบบ first person
อืม
เขาแทนตัวเองเป็น Oppenheimer แล้วเขียนเรื่องนี้จนจบ
อืม
ซึ่งเขายอมรับว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่ของเขา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามีคนเขียนคนไหนเนี่ยที่เคยทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
และเขาจะลองตรงเนี้ยมาประยุกต์ใช้ในนี้ดู มันเลยมีการทำเป็น2มุมมอง ก็คือถ้าเป็นเรื่องของการใส่สลับกับภาพขาวดำแล้วก็มุมมองของภาพสีฟิล์มสีนะ
อืม
ไอตัวที่เป็น color เนี่ยเขาบอกว่าเขามาจากการมองแบบ subjective เป็นมุมมองที่ผ่านตัว Oppenheimer เอง
อืม
คือมันไม่ใช่แบบเหมือนเล่นเกม first person shooting หรอก
อืม
คืออาจจะมีการที่ว่ากล้อง pan มาที่ Oppenheimer หรือว่า pan โดยรวมเวลาเขาคุยกันแต่สีหน้าและ ประสบการณ์ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ Oppenheimer ประจักษ์ไงเป็น experience ของเขาไง
อืม
แต่เขาสลับกับภาพขาวดำที่เป็น objective
อืม
เป็นมุมที่ บุคคลอื่นน่ะมองเข้ามา
อืม
แล้วก็เป็นการตีความกับเรื่องราวเดียวกันเนี่ยโดยบุคคลอื่น นั่นคือการที่ว่าเขาจะปรับเป็นภาพขาวดำ
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องตลกที่ว่าไอการถ่ายขาวดำในฟิล์ม
อืม
IMAX อ่ะมันไม่ง่าย
อ่า
เขาต้องแต่งผมทำสีผมแบบแต่งหน้าเพื่อให้มันออกมาเป็นขาวดำและสวย
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าใครไปดู IMAX จะเจอกับซีนขาวดำที่สวยที่สุดเท่าที่หนังเคยมีมา
อ้าว
ถึงขนาดนั้นเลย
นี่เรียกว่าขายของกันตั้งแต่ยังไม่เข้าโรง <laughs> การสื่อภาพยนตร์มันเป็นสื่อนะอยู่ที่ว่าจะเล่าในมุมมองยังไงเขาก็มีเหตุผลอ่ะบางทีก็ลองดูแล้วกันว่า
เออ
สิ่งที่เขาสื่ออย่าง subjective กับ objective ที่เขาพยายามจะ แยกออกจากกันโดยการใช้สี
อืม
ในการสื่อสารหรือส่ง message กับคนดูเนี่ย มันเข้าถึงหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะทำให้คนดู งงกว่าเดิม ถ้าคนที่ไม่คุ้นชินอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมต้องสับไปสับมาระหว่างขาวดำกับสีด้วยแต่ว่าถ้าคนดูหนังที่ลึกซึ้งขึ้นมาหน่อยก็อาจจะจับทางได้เร็วกว่า แต่จริงๆ หนังขาวดำเนี่ย ในยุคที่มีสีแล้วแต่ทำขาวดำเนี่ยมันก็ก่อนหน้านี้ก็มีหลายเรื่องนะอย่าง Schindler's List
อืม อืม อ่า
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เปิดตัวเริ่มต้นหนังด้วยภาพยนตร์เป็นสีแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนย้อนกลับไป
เออ
เป็นขาวดำ แล้วก็จะมีซีนเดียวที่เรียกว่าเป็น key scene เลยเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงใส่เสื้อโค้ทสีแดงแล้วคนรอบๆเนี่ยจะเป็นขาวดำอันนั้นก็เป็น
เออ
iconic อันนั้นก็เป็นกิมมิคเล็กๆเหมือนกันก็
เป็นของสปีลเบิร์กถูกไหมเออ
สปีลเบิร์กแล้วก็ยัง หลังจากนั้นก็ยังมีหนังอีกหลายเรื่องที่เหมือนลองเหมือนกันนะ Kill Bill ก็มีฉากขาวดำอยู่บ้างเหมือนกันนะเล่นขาวดำแต่ถ้าขาวดำทั้งเรื่องเนี่ยอาจจะหายากหน่อย
มันมีหนังขาวดำที่เป็นหนังใบ้ด้วยรู้สึกมันจะมีนะแล้วก็ได้รางวัลด้วย
อ่า ครับอ๋อใช่ใช่
ช่างมันเถอะ
The Artist
จะ The Artist
ถ้าจำไม่ผิด ก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสีแหละแต่ก็จะมีขาวดำเข้ามาแทรก
มีไม่เยอะส่วนใหญ่จะเป็นสีใช่ แล้วเรื่องเนี้ยหมวกคิดว่าเราหมวก expect อะไรในการไปดูเรื่องเนี้ยแบบ มันเป็นหนังเศร้าหรือว่ามันจะได้อะไรแรงบันดาลใจเหรอหรือว่ามันจะได้ความรู้
ต้องบอกว่าเป็นหนัง น่าจะ หนังประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนเห็นมุมมองได้ชัดขึ้นหรือว่าแบบ
อือฮึ
อาจจะย่อยได้ง่ายขึ้นเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเรารู้จักกันแน่นอนว่าระเบิดปรมาณูอะเนอะแต่เราไม่รู้ว่าไอ้โครงการหรือเราอาจจะเคยได้ยินชื่อโครงการโปรเจกต์แมนฮัตตันขึ้นมาเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะได้ความละเอียดพอสมควร แล้วก็แต่สำหรับตัวโนแลนแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ใช่ไหมเพราะเขาเคยทำเรื่องดังเคิร์กเข้ามาแล้ว แต่เขาก็ใช้เทคนิคในการเล่าเรื่องสำหรับตัวโนแลนเนี่ยความน่าสนใจว่าเขาจะเอาเทคนิค มาเล่าเรื่องยังไงการลำดับภาพเพราะเขาค่อนข้างเด่นจากหลายๆเรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็น ดังเคิร์กถัดมาก็เทเน็ต แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่เริ่มมาก็ Inception ใช่ไหม
อือฮึ
เขาก็จะเล่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเวลาซึ่งอันเนี้ย ก็เรื่องของไทม์ไลน์หรือ storyline เนี่ยเขาจะเล่ายังไงให้มันออกมาน่าสนใจ
ของพี่นะพี่มีความคิดลึกๆว่า อันเนี้ยมันคือการพยายามจะตีโจทย์ของTrolley problem หรือเปล่า รู้จัก Trolley problem ไหมเรื่องที่ว่า คุณจะต้องช่วยใครอ่ะถ้าเกิดมันมีรางรถไฟอยู่แล้วรถไฟจะไปทางด้านซ้ายถึงด้านขวา
อ่าโอเคโอเค
เพราะว่าการทิ้งบอมฮิโรชิมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องมีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต
คนตาย อืม
แต่ถ้าไม่หยุดเนี่ยสงครามโลกจะไม่จบ
อันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นฝั่งที่อเมริกาเขาเคลมนึกถูกบอกถูกไหมเพราะว่าเขา
เออ
ไม่งั้นมันจะโดนประณาม จากทั่วโลก
เนี่ยถึงได้ว่ามันเป็นการ challenging ของโนแลนไงว่าจะทำออกมาได้ขนาดไหนไงเพราะว่าถ้าเกิดเขาตีความดีนะเขาจะตีความแบบเป็นกลางนะว่าไม่ใช่ว่า
อ่า
จะเชียร์อเมริกาให้มีความเป็นฮีโร่ในเรื่องนี้หรอก
อืม
แต่แค่พยายามจะเล่าว่า บางทีถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันจำเป็นต้องตัดสินใจก็ถือว่าน่าสนใจพี่เป็นพี่อ่ะพี่ก็อยากไปดูว่าเออจบแล้วเราจะรู้สึกยังไงเราจะเข้าใจถึงจุดที่มันเป็นแบบนี้ที่อเมริกาหรือที่ทั่วโลกมองไหม
อืม สิ่งหนึ่งที่เหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆ Easter egg นิดนึงนะที่
อ่าฮะ
อยู่ใน trailer หนังเหมือนกัน กับฉากที่เราได้เห็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กลับมามีชีวิต
อ่าใช่ใช่
เรียกว่าโคตรเหมือน ใช่ไหม
อ่ะมาสู่การพาเที่ยวบ้างครับหมวก อันนี้มันต้องเป็นการพาเที่ยวเชิงแบบประวัติศาสตร์นะเพราะว่าเราต้องย้อนกลับเข้าไปในยุคที่
อืม
atomic bomb แล้วก็ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
รู้สึกว่าน้องหมวกจะหาอะไรที่มันเกี่ยวกับ atomic bomb แล้วก็เรื่องของการทดลองในลอสอาลามอสถูกไหม
ซึ่งสถานที่เที่ยวเนี่ย มันก็อยู่ในรัฐเดียวกับสถานที่ที่เขาทดลองระเบิดปรมาณูเนี่ยแหละซึ่งก็คือรัฐนิวเม็กซิโก
อืม อืม
อ่ะก่อนเท้าความ สถานที่เที่ยวเนี่ยมันมีชื่อว่า National Museum of Nuclear Science and History เราจะมาเท้าความให้นิดนึงว่าทำไมเขาถึงเลือกสถานที่ในรัฐนิวเม็กซิโกตรงนี้
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขามีเงื่อนไขพอสมควรว่ามันต้องเป็นสถานที่ปิด ห่างไกลจากผู้คน มันก็จะนึกถึงอะไรทะเลทรายใช่ไหม
อืมใช่
มันก็เลยมาลงที่ รัฐนี้
นิวเม็กซิโก
แล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีโรงเรียนเล็กๆ อยู่โรงเรียนหนึ่ง
อืม
ซึ่งมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ สุดท้ายก็ทางกองทัพก็ทำการซื้อเลยซื้อที่ แล้วก็อพยพให้โรงเรียนเนี้ยเด็กออกไป แล้วก็ทำเป็นสถานที่ปิด
อ่า พูดง่ายๆคือเปลี่ยนโรงเรียน
เปลี่ยนโรงเรียนมาเป็นสถานที่
ให้กลายเป็นสถานที่ทดลอง
ทดลอง แต่ว่ามันก็จะเป็นเหมือนเมืองปิดอะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์อังกฤษอเมริกันต้องเข้ามารวมกันอยู่ในที่นี่
อ่า อ่าฮะ
แล้วเขาปิดไม่ให้ออกไม่ให้ไปไหนเลยนะ มีเลือกตั้งเขาก็ไม่ให้เลือก
อืมอืมอืม
ทีนี้ตัวของสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่Museum National Museum of Nuclear and Science and History เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้เชิงความรู้เกี่ยวกับระเบิดปรมาณู
อือฮึ
เห็นจากภาพข้างนอกนะ มันก็จะมีเหมือนตัวเรือดำน้ำ
อ่าฮะ
USS อะไรเงี้ยเขาก็เอามาตั้ง display เอาไว้เป็นเหมือน Heritage Park แล้วก็มีเครื่องบิน
อืม
ที่ไปทิ้งระเบิดปรมาณูอะที่เราจะได้ยินบ่อยๆ
โห
ก็คือ B-29
อ่าฮะ
หรือว่า B-47 B-47 แล้วก็มีเครื่องบินรบอย่าง F-16 ให้เราดู แล้วก็ F-10 ใครถ้าเป็นไทยถ้าชอบเครื่องบิน หรือว่าพวกเนี้ยก็จะลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนภายในเขาก็จะเป็นเล่าเรื่อง เราก็จะมีเหมือน
อือฮึ
exhibition เป็นโชว์ เหมือนให้เราอ่านเป็น interactive ที่เกี่ยวพันเกี่ยวกับการ วิวัฒนาการการ develop ของ Atomic Bomb ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มันก็จะยึดโยงกันกับในหนัง
อือฮึ เป็นที่ที่ คิดว่าเวลานี้แหละอินที่สุดแล้ว ถ้าเกิดใครมีโอกาสอ่ะ
ใช่คือถ้าใครชอบ ใครชอบ history ประวัติศาสตร์อยากจะรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
โอเค สถานที่สองที่จะพาไปเนี่ย ก็ของน้องหมวกเนี่ยก็พาไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของตอนเกิด atomic bomb แล้ว แต่สาเหตุที่มันจะต้องเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่ามันอยู่ในยุคสงครามโลกถูกไหมที่ไล่เรียงจากครั้งที่ 1 จนมาถึงครั้งที่ 2 แต่ตัวหลักเนี่ยมันอยู่ภายใน ช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะฉะนั้น อีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งที่พี่อยากแนะนำให้ไปดูเนี่ยก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่าเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 2 ของสหรัฐโดยตรงเลย เขาบอกว่าภายในเนี่ยจัดดีมาก จัดได้อย่างแบบสมจริงมีการทำจอภาพแล้วก็มีการแบบเหมือนตกแต่งให้ราวกับว่าเราได้อินเข้ากับช่วงสงครามนั้นๆ แล้วก็ตัว exhibition เนี่ยก็ว่ากันตั้งแต่เรื่องราวการปะทุของสงคราม แล้วก็แต่เน้นไปที่ส่วนของอเมริกานะ ที่ว่าอเมริกามี react ยังไง อย่าง The Arsenal of Democracy เนี่ยก็คือช่วงที่ประธานาธิบดี ช่วงที่เขาอยู่เวลานั้นน่ะได้มีการประกาศศึก แล้วก็มี Road to Tokyo เห็นไหมแล้วก็มีสงครามที่ตัวอเมริกาเองเข้าไปหยุดยั้ง หรือเข้าไปเดินเท้าไปถึงโตเกียว แล้วก็ Road to Berlin เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภายในสงครามแล้วก็มีวันดีเดย์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มันไม่ใช่แค่ Oppenheimer นะ เพราะว่าเราอะสะสมหนังสงครามมาตั้งแต่สปิลเบิร์กแล้วถูกไหม
อืม
อย่าง Saving Private Ryan
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะซึมซับเกี่ยวกับ สงครามมากขึ้นอย่างเช่น The D-Day Invasion of Normandy
อ่า
เห็นไหมเราจะรู้จักกับ ทุ่งสังหารนอร์มังดี เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครเป็นสายหนังสงคราม หรือว่าอยากจะมีความรู้เพิ่มเติม เพื่อการที่ว่าดูแล้วอินขึ้น หรือดูเรื่อง Oppenheimer แล้วแบบเฮ้ยอินกับสงครามโลกอยากจะไปดู เพราะว่า จริง ๆ แล้วประวัติศาสตร์มันสอนอะไรให้เราได้หลาย ๆ อย่างมาก
อืม
ถ้ามีเวลาก็ไปกันนะครับ อยู่ที่นิวออร์ลีน
โอเคได้ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าใครได้มีโอกาสก็ลองไปดูกัน ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่าใครมีโอกาสได้ไปดูหนังแล้วก็ลองพิมพ์มาพูดคุยว่าชอบไม่ชอบชื่นชอบยังไงบ้างก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง Lighthouse Travel ของเราให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ